สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หม่องใดมีตัวดี ตัวเด็ด ตัวเด่น ตัวดังนะครับ ดอลลาร์ฮู้นะครับ ผมก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับ มักชอบจังใดก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้อง ครับ มื้อนี้ดอลลาร์ก็สิมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางมาบอกมาเล่า มาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันคือเก่า เอามาฝากเอามาต้อนกันพี่น้อง สำหรับ FC ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทาง ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผม สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เพราะว่ามีตัวเลขแนวทางหลายหม่องหลายบ่อนหลายสำนัก เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกันนะครับผม คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์ก็สิมีตัวเลขแนวทางอีกหนึ่งสำนักที่น่าสนใจน่าติดตามพี่น้อง เป็นแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวนะครับผม จากพี่สาวฝั่งโขงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตัวเลขแนวทางนี้ก็ได้มาจากช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งนำมาให้นะครับ ขอบคุณทางช่องแม่เกดพาโชค ขอบพระคุณทางพี่สาวฝั่งโขงนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เฮาสิมาเบิ่งสถิติที่เพิ่นได้ให้มาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่ดอลลาร์ได้ตามนะครับผม ก็เห็นว่าตัวเลขมันก็บ่หลายตัวนะครับ บ่หลายคู่บ่หลายชุด อยากเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันนะครับผม เอานะครับ มาเบิ่งเลยพี่น้องครับ สถิติตั้งแต่งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 พี่น้อง อันนี้เพิ่นให้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับพี่น้อง งวด 1 พฤศจิกายนเพิ่นให้ 1 นะครับ มันออก 951 กับ 63 นะครับ ปรากฏว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เข้าที่ 1 นะครับผม แล้วก็งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผม พ.ศ. 2566 เพิ่นให้ที่ 0 นะครับ มันออก 990 แล้วก็ 14 นะครับ ปรากฏว่าเข้าพี่น้องนะครับ มีเข้ามีหลุดคือกันนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ เพิ่นให้มา 2 นะครับพี่น้อง มันออก 097 กับ 91 นะครับ หลุดไปงวดนี้นะครับ ผิด วันที่ 16 ธันวานะครับ เพิ่นให้มา 7 นะครับ ออก 757 แล้วก็ 85 เข้าที่ 7 พี่น้องนะครับผม นี่ครับ วันที่ 30 ธันวานะครับ เพิ่นให้มา 4 ออก 544 แล้วก็ 89 เข้านะครับผม วันที่ 17 มกราคมนะครับ เพิ่นให้มา 7 นะครับผม ออก 979 กับ 61 นะครับ เข้าพี่น้องนะครับ วันที่ 1 กุมภานะครับ พ.ศ. 2567 เพิ่นให้มา 8 นะครับผม หลุดไปนะครับ ออก 063 กับ 09 หลุดไปพี่น้อง นี่ครับ มีเข้ามีหลุดคือกันนะครับผม มักชอบจังใดก็จั่งเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องนะครับ คันตรงใจโดนใจ เฮาก็จั่งเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วกันนะครับผม วันที่ 16 กุมภานะครับผม เพิ่นให้มา 3 นะครับ ปรากฏว่า 395 กับ 43 เข้าพี่น้องนะครับผม วันที่ 1 มีนาคม เพิ่นให้มา 8 เลขออก 603 กับ 79 นะครับ หลุดไปนะครับผม อันนี้ งวดล่าสุดนะครับ เพิ่นให้มา 4 นะครับพี่น้อง ปรากฏว่าหลุด หลุดสองงวดติดเลยพี่น้องนะครับ เพิ่นบอกว่าคันได้หลุดนะ งวดต่อไปเข้าแท้แน่นอนนะครับผม งวดวันที่ 1 เมษานะครับ เพิ่นให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ 1 นะครับผม รอผล แล้วเพิ่นก็ให้เป็นโตจับคู่มาพร้อมพี่น้องนะครับ ดอลลาร์ขึ้นหน้าจอทางด้านข้างให้เบิ่งนำนะครับผม อันนี้เป็นสถิตินะครับที่ทางช่องแม่เกดเพิ่นได้ส่งนำมาให้ มันบ่ชัดพี่น้อง ดอลลาร์ก็เลยลอกให้เบิ่งใหม่นะพี่น้องเนาะ นะครับผม นี่ครับ บ่ชัดปานใด อาจจะเห็นพอลางๆนะครับผม เวลาขึ้นหน้าจอ ก็เลยลอกให้เบิ่งนำกัน แล้วก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางเลยพี่น้องนะครับผม นะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 1 เมษายนเลยนะครับ เพิ่นให้มาเป็นตัวจับคู่พร้อม เลขวิ่งพร้อมนะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับ ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งพร้อมนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ 2567 ครับ เพิ่นให้มานะครับ เป็นเลขวิ่ง วิ่งตัวเดียวนะครับ ก็คือบล. เนาะพี่น้องเนาะ 1 นะครับ 1 ตัวเดียวพี่น้องนะครับ แล้วก็จับคู่ให้มี 14 15 19 แล้วก็ชุดสามตัว 914 นะครับผม เอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทางของพี่สาวฝั่งโขง เลขวิ่งตัวเดียวพร้อมตัวจับคู่นะครับผม มักชอบจังใดก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะนะครับผม ตัวเลขแนวทางนี้ดอลลาร์ก็ได้มาจากทางช่องแม่เกดนะครับ เพิ่นได้ส่งนำมาให้ คันผู้ใดอยากฮู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมทางช่องแม่เกดได้อีกหนึ่งช่องทางพี่น้องนะครับผม เพราะว่าช่องแม่เกดก็มีตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ หลายสำนักนะครับผม แล้วก็เดินดีหลายๆ หม่องนะครับผม ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันนะครับ มื้อนี้ดอลลาร์ก็ได้นำตัวเลขแนวทางของพี่สาวฝั่งโขงมาให้ FC ทางช่องได้เบิ่งได้ติดตามกัน เป็นงวดแรกนะครับ ทางช่องดอลลาร์ได้นำเสนอนะครับผม เลขวิ่งตัวเดียว มีเข้ามีหลุดนะครับ ตามสถิติที่ได้ให้เบิ่งในช่วงต้นคลิปนะครับผม บางงวดก็เข้า บางงวดก็หลุดนะครับ คันงวดใดเฮามัก เฮาก็จั่งเอาไปพิจารณาใส่กับตัวเลขของเฮานะครับผม คันงวดใดที่เฮาบ่มักบ่ชอบ เฮาก็ผ่านนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะพี่น้องเนาะนะครับผม ขอบพระคุณทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่ได้ส่งนำตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาให้กับดอลลาร์ ชาแนลนะครับผม ขอบพระคุณทางพี่สาวฝั่งโขงนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้ FC ได้พิจารณากันนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ นะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ